างเบ่งเพคะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วเพคะ ยินดีด้วยเพคะ องค์ชายน้อยแข็งแรงสมบูรณ์ ฟังสิเพคะ เสียงร้องดังฟังชัด ฝ่าบาทมาหรือยัง
ฝ่าบาท สนมโหรตรวจพบการตั้งครรภ์ ฝ่าบาทจึงประทับตำหนักทิงอี้
ตัวข้าลำบากยากเข็ญกว่าจะให้กำเนิดองค์ชายใหญ่ ทว่าฝ่าบาทกลับ ไม่เสด็จมาดูหน้า กษัตริย์นั้นไร้หัวใจที่สุด
พระนาง ราชครูนำของมาส่งเป็นจี้อายุวัฒนะจากวัดฝ่าเหมิน ราชครู
กระหม่อมคารวะพระนาง
ช่วงนี้เราเห็นราชครูมาแขวนธงมนตราสวดมนต์ขอพรนับว่ามีใจ
ฝ่าบาทรักราษฎรดังลูกในไส้ กระหม่อมจึงสวดมนต์ให้ฝ่าบาท
ตลอด3 เดือนมานี้ทุกครั้งที่ธงมนตราถูกแขวนตำหนักอี้คุณจะมีความเคลื่อนไหวธงนี้คงจะเป็นสัญญาณที่เขากับกุ้ยเฟยพบกัน ท่านทำต่อไปเถอะข้าไม่รบกวนแล้ว
พระนางระวัง
ขอบคุณราชครูเราจะเตรียมของขวัญตอบแทนให้ท่าน
เจ้าเสวยมื้อค่ำน้อยนิด เจ้าไม่สบายกายหรือ
หม่อมฉันอยู่แต่ตำหนักรู้สึกอึดอัดฝ่าบาทเดินเล่นกับหม่อมฉันนะ
จะไปที่ใดดี
ไปทางนั้นเถอะไปคะ
นั่นใครนะ
เจ้ารีบไปข้าจัดการเองรีบไป
พวกเขา ทูลฝ่าบาทกระหม่อมไต่สวนทั้งคืนแต่เจ้าคนอวดดีไม่ยอมบอกว่าคบชู้กับผู้ใด ไร้ประโยชน์ เราเลี้ยงพวกเจ้าไว้ทำไม
ฝ่าบาท หม่อมฉันมีวิธีหนึ่งที่สามารถจับชู้ตัวจริงได้เพคะ
เจ้ามีวิธีใดหรือ
อันที่จริงเมื่อเย็นวานหม่อมฉันอยู่ที่อุทยานหลวงเห็นราชครูทำตัวลับๆล่อๆเพื่อป้องกัน จึงโปรยผงเกสรไว้บนตัวเขา
พระนางระวัง
คนเราไม่อาจได้กลิ่นของผงเกสร แต่สุนัขได้กลิ่น เจ๋อหลิว มันหยุดอยู่ข้างผู้ใด ผู้นั้นคือคนที่เมื่อคืนได้ใกล้ชิดสนิทสนมราชครู
โรเฟย เจ้าจะใช้คุณไสยอันใดล่อลวงฝ่าบาทอีก
เริ่มได้
อะ สุนัขหยุดอยู่ข้างราชครูจริงด้วย สุนัขไปหยุดข้างกายพระสนม หรือว่า กุ้ยเฟยจะทรง
หลิวหรูเยียน เจ้ามีอะไรจะแก้ตัวอีก
ฝ่าบาท เมื่อวานตอนกลางวันหม่อมฉัน ก็บังเอิญพบราชครูที่อุทยานหลวง และอองเกสรนั่น คงจะเป็นตอนนั้นที่เผลอติดมาเพคะ
พระนาง เรื่องนี้เกี่ยวกับราชวงศ์ยังไม่ยอมสารภาพอีก
เสิ่นจือเนี่ยน เจ้าอิจฉาข้าที่คลอดลูกชายได้ก่อน คิดจะสังหารเราแม่ลูก
ฝ่าบาททอดพระเนตร หม่อมฉันไปสืบมาแล้ว ปานดอกเหมยที่ข้อมือราชครู คือสัญลักษณ์สกุลของเขา ในวังยังมีอีกคนที่มีปานดอกเหมยที่ข้อมือ ทายดูสิเพคะว่าเป็นผู้ใด
หลี่ฉางเต๋อ ไปพาองค์ชายใหญ่ มาที่นี่ เจ้าข้า ฝ่าบาทบ่าวตรวจดูแล้วองค์ชายใหญ่ที่ข้อมือของเด็กคนนี้มีปานรูปดอกเหมยอยู่จริงๆ นางแพทย์สยา ข้าโปรดเจ้าถึงเพียงนี้ อุ้มชูเจ้าจากสามัญชนขึ้นสู่ตำแหน่งกุ้ยเฟย เจ้ายังบังอาจลอบคบชู้
ฝ่าบาทเพียงแค่ปานรอยเดียวพิสูจน์อะไรไม่ได้เพคะ บางทีอาจเป็นเรื่องบังเอิญ
เฮ้ย เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ยังแก้ตัวอีกหรือ ชายชู้หญิงเลว ทำเรื่องเสื่อมเสีย ประหารด้วยการแล่เนื้อ
ฝ่าบาท ไว้ชีวิตด้วยเพคะ สิ่งเฉินบังคับหม่อมฉันเพคะ หม่อมฉันไม่ได้เต็มใจเขาเป็นคนบังคับหม่อมฉัน
เจ้าเป็นถึงกุ้ยเฟย เขาจะบังคับได้อย่างไร
ที่จริงปีนั้นที่เขาช่วยผิง คนที่ช่วยฝ่าบาทไม่ใช่หม่อมฉัน คือสิงเฉินเพคะ ล้วนเป็นเขา ที่ให้หม่อมฉัน สวมรอยเพคะ หลายปีมานี้เขาใช้เรื่องนี้ข่มขู่หม่อมฉัน บังคับให้หม่อมฉันทำตาม
ใช่ กุ้ยเฟยถูกกระหม่อมข่มขู่
ขอฝ่าบาท ทรงเห็นแก่ที่กระหม่อมภักดีรับใช้ฝ่าบาทมานาน ไว้ชีวิตหม่อมฉันเถิด
เมื่อเจ้ายอมรับว่าสวมรอย ฉะนั้นผู้มีพระคุณของเรา คือผู้ใดกันนะ บอกมา เราจะไว้ชีวิตเจ้า
คือนางเพคะ เสิ่นจือเนี่ย นางคือผู้มีพระคุณของฝ่าบาท
เป็นเจ้าจริงด้วย ที่จริงเราก็พอเดาออก
อะไรนะ หม่อมฉันช่วยฝ่าบาทเหรอ ทำไมหม่อมฉันถึงจำไม่ได้
เพื่อช่วยฝ่าบาทพระสนมทรงตากฝน กลับมาก็ไข้ขึ้นสูง พอทรงจำสับสน กระหม่อมจึงฉวยโอกาสนี้ทำให้คนที่กระหม่อมรักพ้นทุกข์ และก็อยากสร้างเกียรติยศให้ตนเอง
ฝ่าบาทให้ความสำคัญกับเจ้า แต่พวกเจ้ากลับวางแผนร้าย
ต้องโทษกระหม่อมที่โลภในลาภยศ ทำผิดมหันต์ลงไป
จะพูดมาก ทหาร ลากตัวออกไปแยกร่างด้วยม้า ส่วนหลิวกุ้ยเฟย จองจำในคุกหลวง ห้ามปล่อยชั่วนิรันดร์
ขอบพระทัยที่ไว้ชีวิตขอบพระทัยเพคะ
เป็นอะไรไป สนมรัก
หม่อมฉันลืมเรื่องสำคัญไปได้อย่างไร ฝ่าบาททรงทราบอยู่แล้วเหตุใดจึงไม่ตรัส
เพราะมันไม่สำคัญแล้ว ไม่ว่าเจ้าจะเป็นผู้มีพระคุณหรือไม่ เราก็รักเจ้า
ฝ่าบาท
เราจะทำให้เจ้าได้เป็น สตรีที่สูงศักดิ์ที่สุด ฮ่องเต้ทรงมีพระราชโองการดังนี้ สตรีสกุลเซินเกิดในสกุลสูงศักดิ์มีนิสัยอ่อนโยน เปี่ยมด้วยคุณธรรม เหมาะสมเป็นแม่ของแผ่นดิน บัดนี้แต่งตั้งให้เป็นฮองเฮา ประธานแผ่นทองและตราหงส์ให้ปกครองวังหลัง จบโองการ
ฮองเฮาทรงพระเจริญพันปีพันปีพันพันปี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 
ฮองเฮาทรงพระเจริญพันปีพันปีพันพันปี
ฮองเฮาทรงพระเจริญพันปีพันปีพันพันปีฮองเฮาทรงพระเจริญพันปีพันปีพันพันปี
เจิ้นกัวกงกับราชสำนัก
ขอเชิญท่านเจิ้นกัวกงลงจากม้าถอดเกราะ
ข
อต้อนรับท่านเจิ้นกัวกงกลับมา
ข้า ได้รับชัยกลับมา ฝ่าบาท เหตุใดจึงไม่เสด็จมารับ
เรียนท่านกงวันนี้เป็นพระราชพิธีแต่งตั้งฮองเฮาองค์ใหม่ฝ่าบาททรงปลีกพระองค์ไม่ได้
ไป ตรงเข้าวัง
โง่จริงๆตัวประกอบที่ไม่มีแม้แต่ชื่อยังจะกล้ามาขวางทางนางเอก บทนำจบลงแล้วถึงเวลาเปิดโลกให้พวกคนโบราณโง่เขลาแล้ว